สวัสดีค่ะมาเด้อ กินตำบักหุ่งกินอีกแล้ว ได้ของดีมานำเนี่ย แล้ว เบิ้ง ตำบักหุ่ง มีผัก ไก่ย่าง แล้วก็มีปลาส้มนำนะคะเด้อ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียว เพราะว่าถ้ากินข้าวเหนียวแล้วมันสิอยากนอน มันสิ มันสิกินได้หลาย เดี๋ยวน้ำตาลก็สิขึ้น ก็เลยแบบ อดเอาหั่นนะ อืม อดเอา เดี๋ยววีคเอนด์จั่งค่อยกินเอาเถอะ แต่ว่า ถึงบ่มีข้าวเหนียวก็มีอันนี้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกะ บ่อยากกินหลายดอก เพราะว่า กินแล้วมันกะ วัดวายล่ะเนาะ มันแซ่บจั่งใดสิเฮ็ด จั่งใดจะอดใจได้บัดทีนี้ มาเมื่อยๆ เมื่อยๆก็ซัดมันเลย บ่ต้อง รีรอย่างไก่ก็ย่างคราวเดียวต้มไข่พร้อมอีกต่างหาก บักหุ่งไปทางซื้อมาสามหน่วย เอ้ามึงอย่าจื้อบัดทีนี้เป็นได สิกินทันบ่กินซุมื้อทันอยู่ดอก ยามบ่มีอะ เที่ยวกินแต่แครอทลิโตนเจ้าของ ตำแครอทอยู่ว่าซั้น ยามมีก็ตำมันซุมื้อเลยบัดทีน่ะ กินไปโลดอิหยังก็ได้ แต่ว่าอย่าไปหนักข้าวเหนียว มื้อนั้นเรากินเค้ก โดนโดนกินเทื่อนึงว่าซั่น เค้กน่ะ แต่ว่าเวลากินกินหนัก มัก มักเฮ็ดกิน แต่กี้เฮ็ดเค้กกินอ้วนว่าซั่น นี่ก็อ้วนน้ำหนักหกสิบห้า หกสิบห้าก็หลายเด้อหกสิบห้าสำหรับคนไทยน่ะ สูงร้อยหกสิบนึง สมควรที่สิ น้ำ <coughs> น้ำหนักหกสิบเนาะสิพอดี แต่ว่า ขึ้นน่ะง่ายง่าย ลงอ่ะยาก ต้องระวัง เจ้าของเฒ่าแล้วเนาะ ห้าสิบเจ็ด อยู่ผู้เดียวมันก็ดีจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องมันกินตามใจปากเจ้าของได้ ถ้ามีผัวน่ะ มีจักคนสิมานั่งกินแบบ บ่สนฟ้าสน อั่น เหวจั่งซี้แหม ทีน่าว่าทีน่าโชคดีอะ อยู่ผู้เดียวก็ กินไปตามประสาเฮ็ดไปตามประสา ผักหลายหลายในฟาร์มเนี่ย กินจนเขียว ปีนี้อะ ทีน่าว่าสิปลูกผัก มันละช้าช้า บ่ทันได้เฮ็ดจั่งใดอยู่ บ่ทันได้กล้าบักพริกอยู่ แช่ไว้ซื่อซื่อ มื้ออื่น จั่งค่อยสิหา หาดินมาใส่กระถาง มาใส่ถาด กล้าเบี้ยบักพริก ก็สิช้าอยู่นั่นล่ะ สำหรับคนอื่นเขาเจ้าเฮ็ดไปไกลแล้ว เป็นต้นบัก สี่ซ่าห้าใบแล้วปะเนี่ย เพราะว่าอยู่เมืองนอกน่ะ บักพริกน่ะมันต้องกล้าตั้งแต่เนิ่นๆเดะ กล้าอยู่ในบ้านอุ่นๆซะก่อน จั่งค่อยเอาไปไว้ ตากแดดตากหยังก็ กว่าสิได้เอาออกไปตากแดดก็พู้นน่ะ เดือนสี่พู้นน่ะ เมษาพู้นน่ะ หรือว่าลางคนมีบ้านพักก็เอาไปใช้ไว้ในบ้านพัก แต่ว่าก็ต้อง เปิดความร้อนเปิดอิหยังหั้นนะ ปกป้องบ่ให้มันถูกน้ำค้าง มื้อเช้านี้น้ำค้างหลายหลายเดะมื้อเช้าน่ะ น้ำค้างที่เป็นน้ำแข็งน่ะ ก็ยากอยู่ ว่ากล้ามันต้องเอากล้า กล้าอยู่ในบ้าน ไฟส่อง บ่ได้ง่ายนะ ต้องใจเย็น บ่อยากเฮ็ดก็ซื้อเพิ่นกิน เบิดบ่อยากดอกบักพริกน่ะ ซื้อไสก็มี มาแต่อินเดียซื้อได้ตลอดปี มาแต่เมืองไทย ได้กินตลอดน่ะ แต่ว่าเจ้าของผัด อยากปลูกเองเนาะ มันท้าทายซั้นเดะ มีรุ่นพี่เพิ่น บอกวิธีปลูกวิธีเพาะมา หลายปีแล้วล่ะ เออก็เข้ากลุ่ม เพิ่นสิมีกลุ่มอยู่อั่น เมืองนอกน่ะ ปลูกผักสวนครัวอิหยังซี้ เข้ากลุ่ม ผู้ใดมีอิหยังก็เอามาแลก ความคิดเห็นกันก็เอามาแนะนำให้กัน มันก็เบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้ ว่าเพิ่นปลูกอิหยังแต่ละปี อิจฉาเพิ่นไปเรื่อยเรื่อย ในที่สุดก็ต้องมาเฮ็ดเอง เฮ็ดให้รู้มันจั่งเว้ากันรู้เรื่อง บ่ซั้นเว้าคนละภาษาเดะ ว่าไปสะออนแต่เขาเจ้าว่า ถ้ามันเป็นเจ้าของก็ต้องเฮ็ดให้เป็น อืมเฮ็ดแล้ว ปลูกบักเขือที่นาปลูกปีแรกน่ะ บ่เท่าใดปีที่สองรุ่นพี่ เพิ่นสอน วิธีผสมปอกผสมปุ๋ยไว้ นับได้เป็นห้าสิบหน่วย ต้นหนึ่งสองต้น อืม คัก เรียนทุกอย่าง เรียนทุกเรื่อง